แรกที่เจอน้อง
ประทับใจหรือว่าผิดหวังครับ
ประทับใจครับ
อันนี้
เออ
เจอกันครับ แต่เคยเจอแต่เคยเจอน้องโฟร์เนี่ย เคยทำงาน
ระหว่าง
เคยทำงานกับโฟร์
เอออ๋อ
เคยเตะฟุตบอลด้วยกัน
บอกว่าใช่ใช่กับโฟร์
นี่ตอนนี้บอยบอยบอยไลน์ตามผมแล้วว่าเมื่อไหร่มึงจะมาร้าน ตอนนี้บอยเขาเปิดร้าน
เปิดเลยนะ
เปิดร้าน เปิดร้าน บอยปกรณ์ เปิดร้าน เอ่อ เป็นร้านอาหารตอนกลางคืน มืดมืด
อ่าปาร์ตี้ปาร์ตี้
อะไรอย่างนั้น
อ่า
ครับ
ไอ
โฆษณาด้วย
พูดถึงงานนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
เอาเอางานก่อนเอางานก่อน
พร้อมค่ะ
โอเคสามสองหนึ่ง
ได้ครับ
สำหรับงาน โอเคไหมคะ
อ่ะพี่เกดวันนี้มา
ครับ
งานเลโก้
ร่วมเลโก
วันพีซ
้
ใช่ครับ ก็เป็นงานที่เรียกว่ารวมสิ่งที่เราชื่นชอบสิ่งที่เรารักไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น One Piece เป็นเลโก้แล้วก็เป็นทาง Netflix ด้วย ก็ คือติดเป็นแฟน One Piece เรียกว่าถ้าในประเทศไทยผมคนหนึ่งก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ผมก็ค่อนข้างมั่นใจ
เราติดตามมาตั้งแต่ตอนไหนให้ย้อนกลับไปไกลเลย
มัธยมเลย
มัธยมเลยไม่ไกลไม่ไกลมาก
ไกล
อย่าอย่าอย่า
พูดว่า พูดว่าไกลแล้วรู้สึกเขิน
เออ
ก็ก็เอาจริงก็ถือว่าไกลพอสมควร แต่ว่าก็ติดตามตั้งแต่ผมอ่านเป็นการ์ตูนครับตั้งแต่แบบตอนที่ออกมาแค่สิบเล่มอ่ะ
อ่า อ่า
ผมจำได้ว่าผมซื้อ สิบเล่ม อย่าขำดิ สิบเล่มแรกอ่ะการ์ตูนสิบเล่มแรกสามสิบ เล่มละสามสิบบาท
เนี่ยเรายิ่งพูดเรายิ่ง
ไม่รู้สิ
ไม่เป็นไรเรื่องนี้เราสามารถเนิร์ดให้ฟังได้เพราะเพราะเรารักเขา
โอเค
ตั้งแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยรู้สึกจะไปร้อยเก้าสิบแล้วร้อยแปดสิบกว่าละ
โอ้
ใช่ใช่
เรื่องราคาอย่างนี้เหรอ
อะไรนะ
เรื่องได้ราคาถูกเหรอหรือไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าเมื่อก่อนน่ะการ์ตูนเล่มละสามสิบบาท ตอนนี้วันพีซน่าจะเล่มละประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเท่าที่จำได้ ก็ยังสะสมอยู่ครับ ตั้งแต่เป็นหนังสือการ์ตูนแล้วก็ พอมันมีหนังอของทาง Netflix ทำมาเป็นซีรีส์ที่เป็น live action ก็ เรียกว่าสานฝันเหมือนกันเพราะว่า casting ค่อนข้างตรงมากๆ กับในการ์ตูนแล้วก็ยิ่งพอมีเลโก้ได้มาทำเป็นแบบ วันพีซขึ้นมาด้วยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบ เออคือต้องมีทุกอันอ่ะ
เออวันพีซมันหล่อหลอมเราให้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ คือผมว่าเป็นการ์ตูนคือเมื่อก่อนนะอ่านการ์ตูนหลายหลายเล่มหลายเรื่องก็ตั้งแต่มัธยมอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่เรื่องเดียวที่ยังไม่จบแล้วก็เป็นการ์ตูนที่เนื้อเรื่องเข้มข้นไปคือเรื่องอื่นก็จบบ้างแล้วบางเรื่องผมหยุดอ่านแต่ว่ามีวันพีซเรื่องเดียวเลยจริงๆที่แบบ
อ่า
ยังอยู่ในตอนนี้ตอนที่เดินไปร้านหนังสือการ์ตูนทุกวันนี้พอเดินไปร้านหนังสือก็จะไปดูว่าเล่มใหม่มาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็มีครบทุกเล่ม ใช่ใช่
พอเป็นเลโก้ซึ่งมันสามารถจับต้องได้มัน
ใช่
ฮิวใจมันดียังไงบ้าง
เอาจริงมันก็สำหรับของเล่นสำหรับเลโก้แล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบของเล่นที่เป็น จินตนาการที่ผมว่าเด็กๆทุกคนสามารถจับต้องได้เนาะเพราะว่าเลโก้อ่ะก่อนที่จะเป็นเอ่อเป็นวันพีซอ่ะก็จะมีแบบเหมือนไม่ว่าจะเป็นหนังดังๆอย่างเช่น Star Wars หรือหลายๆเรื่องที่เป็นหนังดังๆก็จะทำเอ่อไม่ว่าจะเป็นหนังหรือจะเป็นเกมอะไรเงี้ยเลโก้ก็จะทำมาอยู่แล้วแล้วตอนนี้เป็นวันพีซเนี่ยกระแสกำลังมาแรงตอนนี้แล้วก็เลโก้ก็ทำขึ้นมาอีกก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่า สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นแฟน เอ่อเลโก้เป็นแฟนวันพีซน่าจะชื่นชอบแล้วมันเป็นจินตนาการที่อยู่ในใจเขาแต่เขาสามารถต่อขึ้นมาได้ด้วยมือเขาเองอะไรเงี้ยครับ
จะเก็บในกลุ่มอีกแน่นอน
คือตอนนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่าไม่มีที่เก็บแล้ว คือ ก็คือเล่นเลโก้เยอะมากแล้วก็เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายอย่างหนึ่งแล้วก็ เออก็ถ้าเกิดต่อปุ๊บก็จะเป็นปัญหาว่าพอต่อเสร็จแล้วจะหาที่วางตรงไหนดีอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเห็นวันนี้ก็ต้องมี
วันนี้เหรอครับ
เอาเพิ่มไป
วันนี้ต้องช็อปเพิ่มแน่ๆครับก็ พยายามจะหยิบอย่างละกล่อง
อ่า
ครับ
อย่างละกล่องเลยเหรอ
อย่างละกล่องก็สำหรับวันพีซโดยเฉพาะเลโก้วันพีซโดยเฉพาะ
อ่า ฝาก
อ๋อ
ใช่ใช่
หน่อยค่ะพี่เกรทค่ะ
โอเคก็ฝากงานนี้แล้วกันนะครับที่ไอคอนสยามชั้น G นะครับงานนี้ก็อยู่ตรงโซนริเวอร์นะครับ ด้านนอกเนาะแล้วก็งานมีตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ห้าสิงหาซึ่งแฟนๆวันพีซหรือว่าแฟนๆเลโก้มาดูได้เพราะว่าเลโก้ในนี้ไม่ได้มีขายแค่วันพีซอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วยแล้วก็น่าจะมีราคาดีด้วยแล้วก็ สำหรับแฟนวันพีซโดยเฉพาะก็มีที่ให้ถ่ายรูปรับรองว่าแบบ ไปโพสโซเชียลได้แน่นอน
เออ
ครับ
บอกว่ามีคนสงสัยค่ะว่าพี่เกรทหายหน้าหายตาจากจอไป พักนึงนะแล้วสัญญาจะยังไงเพราะว่าช่วงนี้มีคนแบบ
อ๋อ เหรอเหรอ อ่
เอ๊ะตบ
เริ่มหมด
า
มือเยอะอะไร
สัญญาไปเรื่อยๆเลย
ยังอยู่ยังอยู่ช่องสามครับรักช่องสามครับ
เออ
อืม
แล้วก็แต่ว่าแต่ว่าจะมีผลงานคือละครผม
แล้ว
on ถ่ายของช่องสามถ่ายเสร็จไปแล้วแต่ว่ารอ on air อยู่มีมีที่รอ on air อยู่ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ รับงานด้านนอกซึ่งอันเนี้ยก็คุยกับทางช่องเป็นเคสเคส
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีกำลังจะมีผลงานทาง Netflix ให้เราดู
อืม
ใช่ใช่แล้วก็ มีหนังอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังจะ เริ่มถ่ายทำครับ
แต่ว่าไม่ได้หายไปไหนอยู่
ใช่ ไม่ได้หายไปไหนครับก็ยังถ่ายอยู่ครับยังยังมีอะไรที่ถ่ายอยู่แล้วก็แบบว่าอาจจะมีงานลักษณะอื่นๆที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เป็นงานแสดงก็ตอนนี้ก็มี มีงานลักษณะอินฟูก็เข้ามาบ้างนะฮะ ก็
อินฟูอะไรอะคะ
ก็รีวิวได้อ่า
ขายขายเก่งเลยอะขายเก่งเลยอะ
รู้สึกขายของ
อ๋อ เพราะเรามีไม้ไม้เร็ว
อะไรนะ
เพราะเรามีไม้
ใช่ผมมีไม้เซลฟี่แล้วผมก็มีแมวด้วย มีแมวคอยถ่ายเซลฟี่อะไร คือก็มีงานรีวิวเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็มีงานเกี่ยวกับฟุตบอล
อืม
แล้วก็จริงๆมีงานตอนนี้มีงานอย่างหนึ่งที่แบบเป็นการเดินเส้นทางใหม่ของผมก็คือเหมือนเป็น วิทยากรพิเศษเรียกว่าแบบที่ตามมหาลัย
โอ้โห
ใช่ใช่
พูดเรื่องอะไรอะคะ
พูดเกี่ยวกับอะไรคะ
เฮ้ยดีใจที่ถาม ให้ตอนนี้ตอนนี้คือ ต้องขอบคุณทางมอรังสิตเพราะผมเป็นศิษย์เก่ามอรังสิตครับก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็น
อะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องแบบ จะ life coach ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการว่าเราจบมหาลัยแล้วไปทำงานเรียกว่าเป็นแนะแนวดีกว่า
อ่า
เป็นแนะแนะในเรื่องการทำงานแนะในเรื่องการว่าเราจะวางตัวยังไงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ ใช่ประมาณนั้นครับตอนนี้ก็สอน summer จบไปหนึ่งเทอมแล้วกำลังจะ เปิดเทอมหน้าคิดว่าน่าจะมีน่าจะมีสอนประมาณ สี่ห้า คลาส
คือทำไมทำไมอยู่ๆพี่เกรทถึงจะไป
ประมาณนั้น อย่าเพิ่งพูดเขาว่าเป็นอาจารย์เลยยัง
เออทำไมถึงไปแบบไปเป็น
ยังยัง คืออาจจะเป็นเพราะว่า เคยมีรายการแบบเชิญไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็แล้วก็มีทางมหาลัยได้เห็นแล้วก็เคยมีทางมหาลัยเชิญไป เชิญไปพูด ซึ่งเชิญไปพูดก็มีเรียกว่าเหมือนไปตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราอะไรแบบนี้แล้วก็คิดว่าทางม.รังสิตได้ได้เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์
อืม
แล้วก็ได้ไปร่วมงานกับทางมหาลัยที่เราเคยเคยเรียนด้วย
ค่ะ
ก็เลยแบบเป็นการเริ่มต้นไปสอนกับคุณครูพี่คริสหอวังแล้วก็คุณครูพี่ป๋อมแปม
อ๋อ อ่า
อย่างละคลาสแล้วก็แต่ว่าเทอมหน้าถ้าเกิดว่าเริ่มจริงๆอาจจะมี ต้องเรียนรู้วิธีเพราะว่าอาจจะต้องเริ่มสอนคนเดียวด้วย
โอ้
อะไรประมาณนั้น
การยืนสอนมีความประหม่าหรือว่ายังไงไหมคะพี่เกรทค่ะ
ประมาทมากแต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นเหมือนกับเราเข้าไปแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆในในคลาสฟังมากกว่าว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ในอนาคต คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะแบบว่า น่าจะเริ่มน่าจะเริ่มได้ลองสอนคนเดียวดูอันนี้ก็ต้องต้องเรียนรู้ skill ใหม่
เห็นว่าต้องไปสอบแล้วต้องไปสอบเขาคือน้องนักศึกษาก็จะสอบแล้วเราก็ต้องเป็นคนตรวจ
ใช่ อ๋ออ๋ออันนี้อาจจะวิชานี้อาจจะเป็นเท่าที่คุยคือเป็นวิชาเลือกเสรีครับไม่ได้มี
อ่า
ไม่ได้มีสอบเรียกว่าน้องๆมาพูดคุย
ก็คือ
เอ่อแลกเปลี่ยนชีวิตกันอะไรประมาณนั้นมากกว่า
วันแรกที่พี่เกรทไปเป็น
ตื่นเต้นไม่ไม่ใช่แค่น้องๆอ่ะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้าง happy ครับเพราะว่าเหมือนเป็นการไปพูดคุยกับน้องๆที่เหมือนแบบเรียนจบไปแล้วจะทำงานแบบไหน ชอบอะไรจะค้นหาตัวเองยังไงอะไรแบบนี้ก็เป็นการแบบแชร์ความรู้กันในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ด้วยอะไรประมาณนั้น
เห็นน้องๆเขาก็รีวิวว่าพี่เกรทค่อนข้างเข้าใจ nature เด็กๆด้วยอะไรเงี้ยเขามารีวิวด้วยเหมือนกันในโซเชียล
โอ้ยดีใจมาก ใช่ครับก็จริงๆก็ขอบคุณน้องๆเพราะว่าผมก็เข้าไปเรียนรู้เพราะว่าเรากับน้องๆก็อาจจะเป็นคนละ gen เนาะคือผมก็ต้องเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ gen ใหม่ๆ Gen Z พวกนี้ก็ต้องเรียนรู้ว่าการถ่ายรูป Gen Z ยังไงหรือว่า น้องๆมีความคิดยังไงเราพยายามเอาตัวเอง <laughs> พยายามเอาตัวเองเข้าไปเข้าไปอยู่ในใจเขาว่าตอนที่ตอนที่เราเป็นเด็กอะถ้ามีคนมาพูดให้ฟังเราจะตั้งใจฟังไหมมันต้องหาเรื่องที่ relate กันให้ได้เลย
ก็คือตอนเริ่มไปเริ่มไปได้นานแค่ไหนล่ะคะ
ประมาณนั้น อ่าตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สองเดือนแล้วครับ
อ๋อ
ในอนาคตครับเร็วๆนี้น่าจะมีคลาส
แต่ว่าจะไม่ผ่านตัวเป็นอาจารย์เลยไหมคะ
ดูการแต่งตัววันนี้มันมา
เออวันนี้คืออาจารย์เกรซค่ะ
วันนี้เป็นซันจิครับ
โซสันติ
ครับดีแล้วครับปลอดภัย
โอเคครับแต่ว่าเรื่องงานในวงการก็รันต่อไปเนาะ
งานในวงการยังอยู่นะฮะ
อ่า
รีวงรีวิวเข้าได้นะครับ
เออ
โอเคค่ะ
พอพี่เกดมีไม้เซลฟี่กับไหม
ใช่
<laughs> ถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
อาหารแมวเข้าได้
ไม่ดูผมปล่อยเกรด
เออนักเรียนลงมาเรียนเลยตอนนี้
ตัด A โอ้ยผมสามารถตัด A ที่หกสิบผมตัด A ให้ได้เลย
ใจดีเกินเออโอเค อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ